โอเค ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Sus ในบทบาทนินจา ไปลุยกันเลย มา
ชีวิตและความตาย สมดุลบนคมดาบของฉัน
อืม มา เออ ตอนนี้มีหมอวิศวะผู้สับเปลี่ยน มีนักสะกดจิตด้วย มีจอมตะกละมีจอมตะกละ อย่านะอย่านะ โอ้ มาทุกคนมา มากดไป โดนแล้ว ม่วงเป็นหมอ ม่วงเป็นหมอ หมอตายแน่ ล็อกเป้าหมอไหม อ้าว อ้าว โอ้โอ ไม่นะ เพื่อนไม่ฆ่าเขียวนี่ไง เออ ตอนนี้ เออ ตอนนี้เหลือใครบ้าง อ๋อ อ้าว เออ เพื่อนจะโดนโหวตไหม ว้า ไม่โดน ตอนนี้เราชนะฝ่ายเราชนะ ตัวแฝงเหลือหนึ่งคน เอ้า เอ้า นักสะกดจิต <laughs> น่าสนุกจริงๆเลย โอ้ยเราตามเพื่อนไม่ทัน เราปิดประตูเรียบร้อย <laughs> เอาลูกเรือเหลือภารกิจให้อย่าง สามอย่าง โอ้ไม่นะ หนึ่งอย่าง ลูกเรือชนะแน่เลย อ่า เพื่อนว้าฮ่าฮ่าฮ่าฟังแล้ว
As it should be.
As should be. ตาต่อไปกัน
ชีวิตและความตาย สมดุลบนคมดาบของฉัน
มาเป็นกับหุ่นยนต์ ตอนนี้มีสะกดจิต มีน้องจอมตะกะ
อ้าวตัดจอตะกะตะ
น้องจอมตะกะชอบกินคน ไม่รู้ทำไมนิสัยน้องจอมตะกะ ช่างดื้อรั้นอย่างนี้นะ โอเค มาร์คเรียบร้อย ได้เวลาตายของเจ้าแล้วล่ะ เจ้าตุ้ยนุ้ย เจ้าตุ้ยนุ้ย เจ้าอย่าเป็นอะไรไปเลย เจ้าตุ้ยนุ้ย อุ้ย ฮะ โอ้ชุบเหรอ เฮ้ยงา ม่วงลากม่วงลากไปชุบอ่ะ แล้วอันนี้ก็จอมตะกละอีก โอ้ว้าว มันช่าง เออเออ How do you know?
โอ้โอ ช่วยด้วย หมอตายแน่ หมอ อย่าคิดจะมีชีวิตเถอะ หมอจะไปไหนหรอ โอ้โอ อ้าว หมอ หมอทำอะไรอยู่อะหมอ อ้าวชมพูตายแล้ว ว้าว โอ้โห มาเรา mark ไว้แล้วเราเกิดกับม่วงนะเราเกิดกับม่วงเรา mark ไว้แล้ว หมอนะหมอได้ตายไปแน่หมอได้ตายแน่ เดี๋ยวรอก่อน <coughs> เมื่อกี้เรากดข้ามม่วงไปนะ หมอตายแบบอนาถเลย เหลืองบอกว่าให้โหวตแดงนะ แล้วเราก็แค่ mark เหลือง ใช่แล้วเกมก็จะจบ <laughs> อืม อ๋อเหลืองเป็นนาจา เหลืองเป็นนาจา ว้าฮ่าฮ่าตัวแฝงชนะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ตัวแฝงชนะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ นะครับ บ๊ายบาย